แม่ว่ามาจากคนที่ทำงานหลายอย่างเพราะอยากรวย แม่ว่ามาจากคนที่ดิ้นรนขวนขวาย ไม่มีใครมาบอกให้แม่เลือกรับ ว่าจะเอาชุดข้อมูลประสบการณ์ของใคร จะเอาประสบการณ์ไหน มันจึงทำให้แม่พอไปรับประสบการณ์ของใครมา แม่ก็เลยเป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันไม่ได้ผิดและมันไม่ได้ถูก หนูจึงมีหน้าที่เลือกรับชุดข้อมูลที่หนูจะเลือกรับประสบการณ์นั้นเท่านั้น ดังนั้นถ้าใครมาฟังแม่ว่า ติดตามแม่ว่า หนูจะได้รับแค่ชุดข้อมูลหรือประสบการณ์เดียวในช่วงนี้คือ ทุกอย่างมันง่าย รวยเร็ว รวยไว รวยล้นฟ้า รวยเป็นมหาราณี เมื่อรวยเสร็จแล้ว ก็ให้แบ่งปัน สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ใครอยากมีประสบการณ์สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมเหมือนแม่ว่า พิมพ์มาค่ะว่าเลือกรับประสบการณ์นี้ค่ะ